โอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมในรายการสีกรนะครับผมหรือไฟเกมทีหรือไฟเกมยูทูบนั่นเองนะครับผมก็วันนี้นะครับวันนี้เราก็จะมานะครับ มาโปรโมทชาแนลให้กับแบงค์ซ่าพาเหี้ย channel นะครับผมก็ ขออภัยนะครับผมนะ ฮะก็เข้ามานะครับก็ให้คุณกดติดตามนะครับ ตรงแดงๆนะครับคำว่าติดตามนะครับ ใครที่ไม่ใช่คนไทยมันก็อ่านไม่ออกนะครับ ผมก็ นะครับผมก็ให้กดตรงกระดิ่งด้วยนะครับผม กดไว้นะครับ เนี่ย channel นี้ก็เขารับทำ intro 3D นะครับ นี่ตัวอย่างเช่นแบบผมเลยอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไปดูกันเองนะครับผมก็ โอเคตอนนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย เอ๊ะนั่นแหละ